สัก10ท่าน10ท่าน ตรงไหนดีคุณแม่ตรงนี้ป่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ประมาณนี้ก่อนครับประมาณนี้ก่อน โอเคครับแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับมาลูกมานะสักประมาณนี้ก่อน กลุ่มนี้ก่อนกลุ่มนี้ก่อนนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ ขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณมากครับไม่เคยจับมือเลยเนี่ยได้จับมือแล้วไงอ่ะให้จับอีกทีนึงอ่ะ อีกทีนึงอ่ะอีกทีนึง อ่ะอีกทีนึงอ่ะ อีกทีนึงอ่ะ500ครับ หยอกเล่นเป่าตังค์พี่โตด้วยนั่นแน่มีทางหนีทีไล่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ หายปวดเข่าเลยไหมเจอหนูอะ และถ้าไม่เจอหนูปวดไหม ปวดนะแต่พอเจอหนูหายเลย75เหรอครับหน้าตาเหมือน17หนูก็พูดไปงั้นแหละแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไหนอะหนูอยู่นี่ แต่เขาถ่ายรูปให้ใครอะ ขอบคุณครับ โชคร้ายนะโอ้โหแม่ตัดพอแล้วแม่โชคร้ายไปนู่นก็ไม่ได้ถ่ายวันนี้ก็ไม่ได้ถ่าย เอามาทำไงอ่ะอันนี้เอาไงอ่ะไอ้ถ่ายรูปหนึ่งอ่ะถ่ายรูปหนึ่งอ่ะอันไหนก็มาแล้วตัดพออ่ะ นี่ อ่ะถ่ายก่อนครับถ่ายก่อนสักรูปหนึ่ง น้อยใจแล้วน้อยใจไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวกลับไปไม่กินข้าวกินปลาไงอ่ะ โอ้โหแย่เลยนี่ เอาแมสออกไหมไม่เอาค่ะไม่เอาแม่แม่ไม่มีฟันก็เลยปิดอ๋อที่ใส่แมสก็คือว่าไม่ได้ว่ากลัวโรคกลัวภัยอะไร ใส่แมสไม่ปิดจมูกด้วยเอาจมูกหายใจแต่เอาแมสปิดฟันไว้ไหนเขาดูดิไม่บอกใครดูซิดูดูดู ยิ้มดูฟัน เออไม่มีจริงด้วย จริงๆไม่มีเลยเนาะ มันหายไปไหนหมดไม่มีสักซี่เลยแม่ เนาะ น่ารักอะ แล้วเวลาแม่กัดแอปเปิลนี่มันเป็นรูปไงอะ แม่กัดแอปเปิลบดเอา อ๋อใช้ปาก <laughs> โอเค แม่น่ารักอะ เออคนเราใส่แมสก็มีหลายเหตุผลเนาะขอบคุณครับเออหนูก็นึกว่าจะป้องกันโรคภัยได้ ฮะ รัก น่ารักวะจู นี่ขนาดอยู่ใกล้กันแค่นี้ยังไม่ได้ยินเสียงคุณแม่เขาพูดเลยจริงๆ วันนี้ใส่ยีนมาด้วยไงวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นขอบคุณครับ คิดถึง อ่ะหันนิดนึงหันตัวนิดนึง หันตัวนิดนึงใส่ยีนมาด้วยวันนี้วัยรุ่นวัยรุ่น ถูกหวยด้วยเหรอ เอาแล้วทำไมเงียบล่ะ ทำไมไม่บอกไม่กล่าวกันมั่ง อ๋อครั้งก่อนเขาจ้างไปแล้ว วันนี้ให้ไปแล้ว 2,000 4,000 แล้ววันนี้หมดแล้ว หมดกันแล้วอันไป 4,000 แล้ววันนี้ ขอบคุณครับแม่แหวนอีก2วงไปเท่าไหร่ 4,200 ถูกอะไรนะ ขาดทุนด้วยวันนี้ ไม่ขาดทุนไอ้กอดทีนึง ได้กำไรแล้วได้กำไรแล้ว ถ้ายังไม่ได้กำไรเดี๋ยวลองไปหาซื้อกำไรใส่ดูได้แน่เดินดูในงานมีแน่ ขอบคุณครับนะเอามามีคิวยาวถึงนู่นเลยปากซอยขอบคุณนะฮะ จ้า อะไรนะ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจัดกันไป มาเดี๋ยวเพลงมาด้วยเลยระหว่างนี้ เพราะว่าคิวยาวแล้วเราเป็นคนคุยแล้วคุยหยุดไม่ได้ไง ขอบคุณครับเดี๋ยวจบตรงนี้ก่อนนะครับคุณแม่